อ้าถึงสักทีเจ้านั้นจะเป็นไงบ้างนะ
ฮาเชิบฮาเชิบวันนี้ทำเมนูอะไรกินดีนะ เออขนมปังอบแล้วกัน เอ๊ะ เหมือนจะมีคนมาเลยอะ เฮ้
โย่พี่กลับมาแล้วเปียโร
เฮ้ยพี่พี่แอร์เป็นไงบ้างคิดถึงจังเลยอะ
โคตรจะเหนื่อยเลยอะเปียโร
ไม่เป็นไรนะ เก่งมากแล้วนะ
แล้วกิจการช่วงนี้เป็นไงบ้างอะ
หนูไปเปิดบาร์มา ดังโพดเลยนะ
โอ้โหส่งมาเป็นน้องพี่จริงๆเลยแล้วเจ้าเอลล่ะ
ฮะเรียกฉันเหรอ
วิตตา
อ้าพี่พี่แอร์เป็นไงบ้าง เป็นไอดอลเหนื่อยไหมอะ
เหนื่อยโพดเลยอะ
กินอะไรมายังหนูมีขนมปังด้วยนะ
ยังไม่กินเลยอะ
ร้อนๆมากินเลยกินไหมอ่ะ
เดี๋ยวฉันมากินนะขอไปเยี่ยมนายท่านก่อน
อ่าแล้วขนมปังหนูอ่ะ
ยินดีต้อนรับกลับนะพี่อา
สวัสดีครับนายท่าน ปีแอร์กลับมาแล้วขอรับ
เป็นไงบ้าง สนุกไหม
โคตรจะสนุกเลยฮะ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ทั้งร้องทั้งเต้น แถมยังเป็นพิธีกรอีกด้วยนะ ที่นั่นน่ะมีแต่คนเก่ง ทั้งไอดอล Energy Drink แม่สาวเสียงใสรับหูไม้ใกล้ฉัน แล้วก็มีคนตั้งแก๊งด้วยนะ เหมือนจะชื่อแก๊งว่าหนุมานหมีน้อยอะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่สำคัญกว่านั้นได้ทั้งมิตรภาพและความทรงจำที่ผมจะไม่วันลืมเลย
แล้ว หนังสือเล่มนั้นคืออะไรเหรอ
อ่า อันนี้เหรอ ก็แค่เครื่องรางเหรอครับ พกติดตัวไว้มีคนให้มาน่ะ
งั้นก็เก็บดีๆแล้วกันนะ
ได้เลยครับนายท่าน
<laughs> เหมือนเจ้านั่นจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นแล้วนะ ทาโร่
ใช่ไหมล่ะ โตขึ้นเยอะเลยนี่พี่แอนน่ะ
นายก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ว่าแต่ว่า คนนั้นคือใครอ่ะ
หึ อ๋อ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะ อาร์ตี้